ครับ ผมกล้วย เบสท์คาร์ออโต้นะฮะ รถมือสองสวยๆ ทุกรุ่น สภาพดีสภาพพร้อมใช้ฮะ น้องกล้วยมั่นใจแล้วก็เชื่อเหลือเกินฮะ ว่าชั่วโมงนี้เรื่องราคาเรื่องคุณภาพเบสท์คาร์ออโต้ไม่เป็นรองใครแน่นอนฮะ เราขายด้วยความยุติธรรมครับ มีความมีคุณธรรมในใจครับ รับรองไม่เอาเปรียบลูกค้า ขอโอกาสให้เบสท์คาร์ออโต้ได้ดูแลรับใช้ครับ อย่างน้อยเข้ามาคุยเข้ามาชมเข้ามาปรึกษากันหรือจะโทรก็ได้ครับ ไม่ว่าจะทางไหนเลยฮะ เรายินดีน้อมรับพี่น้องกล้วยอยู่นะ รอจะเลี้ยงกาแฟคุณพี่ ดื่มน้ำเย็นๆ เข้ามาคุยกันฮะไม่จำเป็นเลยครับว่าจะต้องซื้อทุกคันไม่จำเป็นฮะเราจะดูแลบริการอย่างดีเลย ถ้าโอเค say yes มาดูรถซื้อค่อยว่ากันครับพี่ อย่างน้อยขอโอกาสให้ Best Car Auto ได้ดูแลรับใช้นะครับอ้ออีกเรื่องนะครับพี่บอกต่อก็ได้ตังค์อย่าลืมนะครับ แค่พี่บอกต่อลูกค้าหรือเพื่อนพี่จองจัดจบรับรถพี่รับเงินเลยนะฮะอย่างน้อย 5,000 ถึง 10,000 ท่านผู้บริหารฝากมา สวัสดีครับ